ดีเซลนะ รถมีประกันไหม บางช่วงนะครับเพื่อให้ทีมดับเพลิงทำงาน เอาข้างหลังก่อนเอาข้างหลังก่อนเอาข้างหลังก่อน ดับเพลิงมันติด
เดี๋ยวให้ให้ย้อนมาเลย
ระเบิดตุ้ม
นะครับหลายพื้นที่
ผมจอดแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย
นะครับหลายพื้นที่อุบัติเหตุแล้วก็ขณะนี้ขับรถมาจากไหนอะครับ
มาจากบางฉลงครับ
มันถนนจะไปทำงานในสนามบินใช่ไหม
ครับผม
แล้วมันมันมันมีกลิ่นมีอะไรไหม้ก่อนไหม
มันได้ยินเสียงระเบิดปุ๊บแล้วผม
ระเบิดระเบิดจากช่วง
ระเบิดตรงตรงเหมือนครับผม
ระเบิดจากช่วงไหนอะครับ
มันระเบิดตรงเหมือนเหมือนเกี่ยวกับแบตอ่ะมันไฟตรงซ้ายหน้าซ้ายอ่ะ
อ๋อจากขวาก็ ขวาหน้าซ้ายอ่าฮะ
มีประกายไฟออกมา แล้วผมแล้วผมผมก็จอดเลยไง มันไม่ทันแล้วเราจอดมันบุ๊บขึ้นมาเลย
ตอนนั้น อ๋อ ก่อนหน้านี้เคยเอารถไปซ่อมไปอะไรไหม
ไม่เคยเลยครับรถใช้งานปกติใช้ทุกวัน
ไม่เคย กี่ปีแล้วครับประธานโทษ
รถประมาณหกปีปีนี้ครับ
หกปีก็ไม่เคยเอาไม่เคยไปต่อเติมไม่เคยอะไร
ไม่ไม่ไม่มีอะไรปกติทุกอย่าง
แต่ว่าพอขับมาก็ได้ยินเสียงระเบิดเลย
ครับผม
แล้วตอนนั้นไฟมันพุบขึ้นมายัง
บุ๊บเราระเบิดปุ๊บไฟขึ้นมาเลย
อืมก็เลยต้องรีบจอด
ครับผม
แต่ว่ารถมีประกันใช่ไหมครับ
มีมีครับ